อ๋อหู หนักเด้น่ะนะ หนักเด้น่ะนะ ครับสวัสดีครับ เอ้า เรามาอยู่โกดังนะครับโกดังที่จอดรถ อันนี้จะไปจริงๆเหรอ โอ้เสี่ยงเลย เสี่ยงลองดู ไม่ลองไม่รู้อ่ะ เราจะไปยกต้นไม้กันนะครับ โอ้วันนี้ได้กลับโกดังเลย วันนี้ได้กลับโกดังจะมิกกี้เมาส์ ได้มาจอดอยู่โกดังจอดอยู่ในร่ม อย่างไซมิด โอ้ อย่างใหม่ สี่เส้น ไม่ต้องห่วง โอ้ แจ๋ว สวยงาม จอดคู่ จอดหันหน้าชนกัน กับ สมบัติย่า สมลาย ก็อยู่ จะต้องไปซื้อไฟใส่ใหม่แล้ว ยังกระเตกหมดแล้ว อ่ะ หลังบ้าน มาหน้าบ้าน เดี๋ยวเราก็ จะลองดูไปยกต้นไม้กัน แม่แต่เอาเลื่อยไปยังอ่ะ
ไม่
เอ้า ฮะ
ตัดมาแล้วจะยกขึ้นเลย
ไม่เผื่อมันได้ตัดอีกยกใส่เผื่อเผื่อไปเลย ยกใส่เผื่อเผื่อไปเลย หรือดะเผื่อเผื่อตัวเลย ใช่ แต่ก็บะอู้นี่บะสดายโยโหมนี่เจ๊ตีใด ตัดเลยเออเองมีอุปกรณ์เลย
โอ้ตาแล้วที่บอก
ฮะ
ตา
อ่ะตุกัด ไอ้ เราจะไปยกต้นไม้กันครับ
เออพอดีแหละเนาะ
ไหน
เอาไปทอนในกิ่งไงนั่น
เผาถ่านได้ไหมล่ะ
ไม้มันก็เผาได้หมด
เฮ้ย ถ้าเตาเตาอบอ่ะมันได้
นี่เตานี่ก็ได้
<laughs>
เพราะยังไงเรา
ได้เครื่องของตามาใช้สบายๆเลย เดี๋ยวคือดูมีการไปล้อมต้นไม้ตรงไหนก็ ตาในเครื่อง
ตาลูกแง่แง่แง่เช้าน่ะนะ
เงี้ย <laughs> ตาลูกตัดแต่เช้าอ่ะ
โอ้ยชายสู้ตาไม่ได้เลย
ฮะ ฮะ อ่ะน้ำ น้ำกินด้วยหนึ่งใช่ ขั้นแรกอ่ะน้ำอ่ะอากาศร้อนๆนี่ อันนี้ก็สองวันสามวันแล้วนี่ไม่ตกนี่ ฝนนี่ ไม่รู้จะมาตอนไหน เรากินแก้วมังกรไหม กินแก้วมังกรไหม กินแก้วมังกรไหม
อ่ะเดี๋ยวโดนมังกรพ่นไฟ
นี่นี่ คู่แฝดด้วย กินคนละโลก
แหมกินตัวยายก็มองไว้อยู่
ฮะ เอาเรายายมองไว้แต่เราเก็บกินก่อนไม่เป็นไร
โดนบน
แก้วมังกร นี่
สองลูก
มีสองโลกพอดีเลยฮะ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
ลูกยายอยากกิน
ไอ้นั่นมันสูงเกินไอ้นั่นนะ
อ้าวหายไปไหนแล้ววะ
ไอ้นั่นไอ้นั่นมันกินกรอก เออกรอกเวลาสุกปุ๊บมันจะกิน
วันนั้นเห็นอยู่สองลูกแดงแป๊ดเลยอยู่ข้างบน
เออกินกรอกมันกินหมดแล้ว
เรียบร้อย
นั่นแหละนั่นมันออกดอกอีกแล้วเด้น่ะนะ
เก็ตกระรอกอยู่
นั่นแหละหนูแก้วมังกรมันไปขึ้นอยู่บนยอดไม้
แก้วมังกร ไปจงชื่อน้อง
อืม
นู่นน่ะไอ้ต้นไม้อะมองไปเห็นเลยนะ
ไอ้ต้นไม้ที่ขึ้นรถไถนะ
ที่ขึ้นรถไถอ่ะ
เออ วันนี้ไม่วัน
ใครจะไปกินอยู่สูงขนาดนั้น
เสียเพชรไม่มาบอกวันนี้ เสียเพชรไม่มาถ่ายคลิปบ่ เพชรพูนทอง
เนี่ยไอ้วันเนี้ยเขาอยู่บ้าน
เออไอตอนที่เขาไม่อยู่บ้านเนี่ยโทรมาเวลาเขาจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็โทรมาอีกแหละ